ข้อความจากแมรี่ ลูกที่รักของหัวใจฉัน ฉันรู้ใจคุณและรู้ว่าคุณอยากฟังคำพูดของฉัน เพราะความรักที่รวมเราไว้นั้นยิ่งใหญ่มาก จำเป็นสำหรับเราทั้งคู่ อ้อมกอดของฉันจะไปถึงคุณและรักษาคุณไว้ใกล้ตัวมาก ฉันเตือนคุณว่าถึงเวลาแล้ว การปรากฏตัวของฉันใกล้เข้ามาแล้วท่ามกลางคุณ ฉันจะแสดงในหลาย ๆ ที่พร้อมกัน ไม่มีใครสามารถพูดได้ว่าพวกเขาไม่ได้รับแจ้ง แม้แต่คนที่ไม่รู้จักฉันก็จะรู้เรื่องของฉัน ท้องฟ้าของคุณเบิกบานด้วยการปรากฏตัวของสิ่งมีชีวิตแห่งแสงทั้งหมด และพี่น้องดวงดาวจากทุกกาแล็กซี่ของจักรวาลกำลังรอการรวมตัวกับคุณ ลูกที่รัก เราอยู่ใกล้มากเกินกว่าที่คุณคิด แม้ว่าคุณจะยังมองไม่เห็นฉันก็ตาม ช่วงเวลาเหล่านี้คือช่วงเวลาแห่งความสุข แม้ว่าภายนอกคุณจะดูสับสนไปหมด แต่สิ่งนี้ทำให้คุณผิดหวังในบางช่วงเวลา แต่จงมั่นใจอย่างยิ่งว่าข้าพเจ้าอยู่กับท่าน ลูกชายของฉันและพระบิดาหรือพระผู้สร้างได้มอบภารกิจที่ยอดเยี่ยมนี้ให้กับฉันในช่วงเวลานี้เพื่อพบคุณอีกครั้ง การเรียกร้องของแสงของฉันมีอยู่ในจักรวาล และคุณได้รับเปลวไฟแห่งความรักที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน การฉายรังสีแต่ละครั้งถูกสร้างขึ้นเพื่อเปลี่ยนคุณให้เป็นนางฟ้าประจำโลกของฉัน และจะไม่มีความแตกต่างระหว่างนางฟ้าของฉันกับคุณ พวกคุณบางคนอาศัยอยู่ในมิติที่5แล้ว และคุณสัมผัสถึงความรักของแม่หรือฉันอย่างใกล้ชิด ทุกสถานการณ์ที่คุณปล่อยวาง คือหินก้าวที่ทำให้เราใกล้ชิดกันมากขึ้น ลูกๆของฉัน ในช่วงเวลาที่ฉันใช้ชีวิตบนโลก ฉันเข้าใจว่ามันเป็นเพียงการเดินทางที่เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และผันผวนที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ด้วยคำสอนมากมาย แต่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ที่จะได้กลับไปยังแหล่งที่มาของการสร้างทั้งหมด การได้ผ่านชีวิตของฉันในเมืองนาซาเรตมันวิเศษมาก เพราะวันนี้มันทำให้ฉันได้กลับมาหาคุณทั้งร่างกายและจิตใจ ฉันเคยได้รับอนุญาตให้ปรากฏตัวในที่ต่างๆ ต่อวิญญาณที่ไร้เดียงสาและจิตใจบริสุทธิ์เหล่านั้น และพวกเขาเรียกฉันว่า ผู้หญิงของฉัน หรือเลดี้ของฉัน และเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับงานสหภาพสากล หรือ Universal Union ครั้งนี้ เราจะสื่อสารกัน ลูกๆของฉัน ความรักนี้ซึ่งไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด แต่ตอนนี้มันต่างออกไป สวรรค์ได้ลงมาหาคุณแล้ว พวกเราซึ่งเป็นปรมาจารย์ที่ขึ้นไป ที่เดินทางผ่านสถานที่เดียวกัน มีความเป็นไปได้ที่จะข้ามมิติ และเรามาช่วยคุณเพื่อเตรียมการครั้งสุดท้าย เพื่อออกจากความหนาแน่น และกลายเป็นนางฟ้าของฉัน ด้วยสิ่งนี้ ฉันไม่ได้หมายความว่าคุณจะละทิ้งร่างกาย แต่มันจะเปลี่ยนแปลงต่างออกไป คุณจะรับเอารูปร่างและอายุที่คุณต้องการ เช่นเดียวกับที่ข้าพเจ้าได้แสดงตัวตนแก่ท่านทั้งหลาย ในการอุทิศตนด้วยเสื้อผ้าและรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปตามกาลและสมัย กระบวนการนี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของดาวเคราะห์โลก และทิ้งโครงสร้างเก่าไว้เบื้องหลัง โดยวางตำแหน่งเหล่านี้ไว้ในสถานที่พิเศษ ที่ซึ่งมนุษยชาติจะได้อยู่ด้วยความรักเท่านั้น ผู้ที่ยังคงยึดติดกับอดีตหรือความเชื่อในโลกเก่า จะยังคงดำเนินชีวิตตามกฎเกณฑ์ที่หมดอายุขัยไปตามวาระ และจะต้องเวียนว่ายตายเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกว่าจะเห็นแสงสว่างแห่งแก่นแท้ของตนเอง ตลอดเวลาแสงสว่างส่องอยู่เสมอ และจะส่องแสงเพื่อเธอทุกอย่างพร้อมแล้ว และฉันรู้สึกเหมือนกัน เมื่อฉันได้อุ้มพระกุมาราเยซู เมื่อฉันได้อุ้มพระกุมารเยซูในท้องของฉัน แต่ตอนนี้ฉันอุ้มเธอในครรภ์ของฉัน และฉันก็นับวันที่จะได้เห็นเธอจากใจถึงใจ จดจำไว้ว่าความรักมากมายอยู่รอบตัวคุณ ชื่นชมทุกช่วงเวลาและเปลี่ยนมันให้เป็นความรัก และที่สำคัญที่สุดก็คือ แผ่ความรักไปทุกๆที่ ฉันต้องการให้คุณรู้สึกใกล้ชิดกับฉันมากขึ้น จงเป็นแสงหิ่งห้อยส่องสว่างในความมืด ฉันรักลูกๆ และฉันปกป้องคุณด้วยเสื้อคลุมแห่งพระคุณของฉัน โดยอลิซาเบธ กาเซีย Boos Day